สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรมาลงเลขดับลดต้นทุน110หน่วยนะคะ เพื่อนๆขอมาหลายงวดแล้วแหละแต่ว่า วรรณพรยังไม่ว่าง ประกอบกับสุขภาพนะคะไม่ค่อยจะดีก็เลยยังไม่ได้ลงให้นะคะวันนี้วรรณพรมาลงให้แล้วนะคะ เลขดับบนลดต้นทุน110หน่วยนะคะ วันที่16กันยายนนะคะแล้วก็วันที่1ตุลานะคะหลักร้อย ไม่เข้านะคะ จากนั้นนะคะ เขาก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ110หน่วยนะคะงวด นี้วันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567นะคะ ร้อยได้ที่เลข3ค่ะ10ได้ที่เลข1ค่ะเพื่อนๆหน่วยได้ที่เลข8ค่ะเรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ318ค่ะ เป็นเลขดับนะคะ วรรณพรก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงค่ะขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ